สนิทกันได้ไง ปาล์มมี่เผยจุดเริ่มต้นมิตรภาพสนิทกับเบลล่าราณีตอนไหน หลายคนคงจะงงอยู่ไม่น้อย ว่านางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีนั้น มาสนิทสนมกับนักร้องดังปาล์มมี่อีปานเจริญได้ยังไงกันแน่ ล่าสุดปาล์มมี่ได้เปิดใจถึงมิตรภาพระหว่างเบลล่าในรายการตีท้ายครัวด้วยว่า เริ่มจากที่เบลล่ามาเล่น MV เพลง ซ่อนกลิ่นให้ แต่ที่ประทับใจตอนนั้นเบลล่าเริ่มดังเปรี้ยง จากละครบุพเพสันนิวาสพอเขียนเพลงเสร็จก็อยากได้เบลล่ามาเป็นนางเอก MV แต่ไม่กล้าเชิญ เพราะคิดว่าค่าตัวต้องแพงมาก แต่พอมารู้ทีหลังว่าเบลล่าคิดค่าตัวมาน้อยเกินคาด ก็เกิดความประทับใจ ยิ่งตอนมาเล่นหมู่สองของโน้ตอุดม ก็ทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้น และได้มีโอกาสไปทำบุญด้วยกัน ถึงขั้นที่แม่ของเบลล่าฝากฝังให้พี่มี่ช่วยดูแลเบลล่า